หลวงตาจะมีความ มีสิ่งหนึ่ง ตั้งแต่บวชหรือไม่บวชก็ตาม คือมีความละอายแก่ใจ ไม่มีที่ลับที่แจ้งพูดง่ายๆ ถ้าเป็นความไม่ดีนะ จะไม่เอาเลย จะเป็นคนที่ ยอมรับตรงไปตรงมาผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก หลวงตาจะเป็นคนอย่างนั้น ตั้งแต่เป็นโยมแล้ว ไม่ค่อยกลัว เรื่องความผิดความถูกถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด ตัวเองนะ ไม่ได้ว่าคนอื่น ตัวหลวงตาเองเป็นอย่างนั้นจริงๆและก็จะเป็นคนละอายแก่ใจ ตอนไปบวชครั้งแรกก็เข้าไปอยู่ก็เห็นเกิดศรัทธาเพราะเห็นภิกษุเยอะ ซึ่งไม่เคยเจอเราไม่เคยสัมผัส ก็เลยไปศึกษากับรุ่นพี่รุ่นพี่ก็คือทิดไก่นี่แหละ ทิดไก่นี่บวชก่อนพรรษาหนึ่งตอนนั้นเขาจะมีพระพี่เลี้ยงคือรุ่นพี่บวชก่อนพรรษาหนึ่งสองพรรษาสามพรรษาเนี่ย เพราะว่าพระกรรมฐานเนี่ยจะเคารพอาวุโสพันเตกันมาก ฮะ ถ้าใครบวชก่อนวันหนึ่งหรือ แม้แต่ซ้ายขวา ก็จะเคารพ ฮะ ฮะ เรื่องศีลเรื่องวินัยนี่เป๊ะเวอร์มาก ฮะ องค์อื่นไม่รู้แต่สำหรับหลวงตาไม่มีทาง เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะ ครูบาอาจารย์รุ่นเดียวกันจะรู้ นะ แต่ภาวนาไหมภาวนาแต่ไม่เป็น อ่า คนที่หลวงตากลัวก็คือหลวงปู่มั่นแหละ ไม่รู้เป็นไรกลัวมากขนาดไม่เคยเห็นท่านนะแค่รูป แค่รูปหลวงปู่มั่น บังเอิญกุฏิหลวงตาล่ะ มีคนเอารูปหลวงปู่มั่นไปแขวนไว้ในในห้อง เป็นกุฏิเล็กๆวัดป่ากรุงเนี่ยกุฏิเล็กๆหลวงตาอยู่กุฏิร้อยเก้า และอาจารย์สุเทพเนี่ยอยู่กุฏิร้อยสิบ วัดป่ากรุงสมัยนั้นจะมีโซนที่มีไฟฟ้าและไม่มีไฟฟ้า หลวงตาเลือกโซนที่ไม่มีไฟฟ้า เขาก็จะมีรูปหลวงปู่มั่นอยู่ในห้องเล็กๆอ่ะเชื่อไหมว่าหลวงตาไม่กล้านอน หลวงตาเนี่ยหันรูปหลวงปู่มั่นเข้าข้างฝาเลย สังเกตดูไหมว่าตาหลวงปู่มั่นเนี่ยในรูปอ่ะโอ้โหน่ากลัวมาก อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างเงี้ย กลัวรูปหลวงปู่มั่น และเราก็จะกลัวหลวงปู่ใหญ่ด้วย ขนาดไม่เคยรู้จักกันนะ คนอื่นจะชอบเข้าไปหาหลวงปู่ใหญ่ แต่หลวงตาไม่ชอบ ไม่กล้า กลัว ไม่รู้เป็นไรมันใจมันกลัว เรื่องพระธรรมวินัยเนี่ยสำคัญ เพราะพระบวชใหม่ฝึกใหม่เนี่ยจำไว้ว่า เวลาที่สบายใจที่สุดคือวันลงอุโบสถเพราะสิบห้าวันเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยไม่รู้เราทำอะไรพลาดบ้างไหม พอเราไปลงอุโบสถได้แสดง ความบริสุทธิ์แสดงบริสุทธิ์ มันรู้สึกดีมากหลังจากลงอุโบสถแล้ว เพราะพระกรรมฐานจะอยู่ในป่าจะอยู่ห่างไกลกันมาก หลวงตาเนี่ยชอบอยู่ไกล ชอบปลีกตัวออกไปอยู่ไกลๆบางทีเป็นกิโล ห่างออกจากเพื่อน ความสงัดความวิเวก แต่ก็ไม่เป็นนะ ไม่ไม่สงบ แต่มีแต่ความฟุ้งซ่านคือสมัยนั้น ทำไม เราบวช เราปฏิบัติ ทำไมไม่มีความสงบเพราะเราไปนั่งคิดเอาเพราะครูบาอาจารย์สอนให้พิจารณาพิจารณาตีความหมายก็คือคิดไงไปนั่งคิดอ่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดเรื่องพระธรรมเรื่องธรรมะจะเอาธรรมะมาวินิจฉัย เข้าใจไหมเอามาตีความ ซึ่งมันผิด เราคิดว่าความคิดที่แตกฉานนั่นแหละคือปัญญาเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยผิดแต่ต้น วันๆไม่มีอะไรมีแต่นึกแต่คิดเรื่องธรรมะนี่แหละเพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่าปรารภความเพียรคำว่าปรารภความเพียรเนี่ยก็หมายถึง เราก็พูดแต่ความเพียรไงครับพูดกับหมู่คณะพูดแต่เรื่องการปฏิบัติ ในหมู่วงหมู่คณะพระกรรมฐาน ทำไม พระกรรมฐานถึง เชื่อกันพูดอะไรก็เชื่อ ทำไมเชื่อคำพูดกันเวลาไปปฏิบัติเนี่ย เวลามานั่งคุยกันเนี่ยในป่าในเขาทำไมองค์ไหนพูดทำไมท่านถึงเชื่อเพราะศีลไง พระกรรมฐานจะไม่โกหกเด็ดขาด ท่านไม่โกหกหรอกแต่ท่านเห็นผิดเฉยๆ เห็นเห็นเทวดาเห็นโน่นเห็นนี่ที่ที่ไปปฏิบัติมาท่านเล่าให้ฟังที่มานั่งคุยกันเนี่ย ท่านไม่ได้โกหกหรอกแต่ท่านเห็นผิด อาจจะเห็นจริงๆอ่ะแต่มันเป็นนิมิตหรืออะไรประมาณนี้จะโกหกนะไม่มีเลยในพระกรรมฐานแต่รุ่นหลังมาไม่รู้นะแต่สำหรับพระกรรมฐานจะระวังมากเรื่อง เรื่องการสนทนาธรรม และเงินเนี่ยจะไม่แตะเลย ตอนออกปฏิบัติเนี่ยไม่เอาเลยไม่มีเลยไม่จับด้วย คือเคร่งครัดมากหลวงตาเนี่ยเรื่องเรื่องพระธรรมวินัยนี้สำคัญ อันนี้หลวงตาไม่เห็นแต่เพื่อนที่ไปอยู่นะเห็น มีหลายรูป เห็นคนธรรพ์เห็นวิทยาธรเห็น พญานาคเห็น ท้าวเวสสุวรรณเห็นอะไรเนี่ยเขาเห็นอยู่ อันเนี้ย ได้คุยกันเลย แต่หลวงตาไม่เคยเห็น บางบางองค์เนี่ยไปอยู่ถ้ำนั้นเห็นอย่างเงี้ยเห็นพญานาคเห็นจะเป็นบ้า มีมีมีครูบาโอ๊ตท่านไปไปอยู่สักวันสองสามวันสี่วันเนี่ยโอ้โหท่านเป็นบ้าลงมาเลยพญานาคเนี่ยมาล้อมท่านไว้เลย คือมารัดอ่ะ ท่านนั่งอยู่ในกฎเนี่ยมารัดจนท่านเอามือแตะนะ ท่านเล่าให้ฟัง อยู่ถ้ำหนึ่งอยู่บนเขาว่างั้นไอ้เราเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัส พอท่านลงมาจากถ้ำนั้นท่านก็มาเล่าให้ฟังอยู่ด้วยกันหลายรูปตอนนั้น มานั่งคุยกันนะฉันน้ำปนะหลวงตาก็ขึ้นไป ขึ้นไปถ้ำนั้น ไปกับใครรู้ไหมไปกับพ่อใหญ่ใบเนี่ย พ่อใหญ่ใบเป็นพระขาวสมัยก่อน หลวงตาก็ไปอยู่ถ้ำที่ท่านเห็นนั่นแหละ พ่อใหญ่ใบก็ไปอยู่อีกเลยขึ้นไปอีก ทำไมต้องมีพระขาวไปด้วย เพราะมันไม่มีบ้านคน จะไปบิณฑบาตที่ไหนอ่ะก็อาศัยพระขาวนี่แหละ ทำอะไรมาจังหัน พ่อใหญ่ใบนี่ก็จะเอามาม่าไปด้วย พ่อใหญ่ใบก็จะต้มมาม่ามันมีกาน้ำใช่ไหมต้มน้ำแล้วก็ลวกแล้วก็เอามาถวายตอนเช้า ถ้าวันไหนเราจะฉันนะนะ ก็จะอาศัยพระขาวนี่แหละทำทำอาหารเอามาม่าเรามาต้มมาลวกให้แล้วก็เอามาตะเคนจังหัน เราไม่เคยเห็นทุกคนไปเห็นหมด มีหลวงตาไปไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่งูตัวเล็กๆเต็มอยู่เขาบอกเห็นวิทยาธรเห็น อะไรอยู่อยู่ตรงนั้นนะเพราะถ้ำนั้นมันใหญ่มันอยู่บนหน้าผา แต่หลวงตาไม่เคยเห็น แต่สิ่งที่ตัวเองไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มี แต่ท่านไม่โกหกหรอกนั่นแหละข้อสำคัญ เพราะต้องมีศีล เราไม่ได้เชื่อในคำพูดนะเราเชื่อในศีล คนโกหกจะเป็นคนที่ไม่มีศีลพระกรรมฐานเนี่ยถ้าไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยถ้าไม่มีศีลเป็นเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจเนี่ยจะจะอยู่ไม่ได้ จะกลัว จะไม่มีความ อันนั้นอีกอยู่ถ้ำหนึ่ง อันนั้นเป็นพรรษาแรกเลย ยังอยู่ในพรรษาคือใกล้จะออกพรรษาแล้ว อาจารย์ด่า อาจารย์เจ้าอาวาสเนี่ย เพราะหลวงตา บวชใหม่ๆเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ย ไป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 เทศไปไปสอนจากคนอื่นไงไปแก้ไขคนอื่น คือพระเนี่ยทะเลาะกัน หลวงตาก็ชอบไป ไปว่าเขา คือสมัยนั้นอ่ะ มันมีพระ รุ่นสามสี่พรรษาเนี่ย เขาตีกัน <laughs> พระกรรมฐานนี่ก็ตีกันเหมือนกันนะ แล้วเราก็ <laughs> เราก็ รักศาสนาน่ะเนาะ เราเห็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เราก็เข้าไปเสือกกับเขา มึงบวชมาอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ด่าเขาแล้วก็มึงต่อยกับกูไหมอย่างเงี้ย ไม่ต้องต่อยกับคนอื่นหรอกอย่างเงี้ย ถามทิดไก่ดูนะเนี่ยทิดไก่อยู่นี่อยู่ด้วยกันตอนนั้นอยู่ด้วยกัน หลวงตานี่ท้าต่อยหมดวัดเลย อาจารย์ก็เลยไล่หนีไงถ้ามึงเก่งมึงไปอยู่คนเดียวก็เลยไปอยู่ถ้ำนั้นเพราะหลวงตาเป็นคนรักษาศาสนารักษาพระธรรมวินัยเห็นพระ ทะเลาะกันเห็นพระผิดวินัยไม่ได้ ตอนนั้นมันเราไม่รู้ไงมันบ้าอยู่ บ้าบ้ารักศาสนา <laughs> จริงๆหลวงตาน่ะคือมันมีครั้งหนึ่งไง หลวงตาเนี่ย จำไว้นะวัดป่ากุ้งเนี่ยมันจะมีข้อวัดข้อหนึ่ง แต่วัดอื่นไม่รู้นะวัดสาขา ถ้าตื่นตีสองไม่มาตั้งบาตรจะไม่ได้ฉันข้าว คือจะเป็นเองนะ ไม่ได้เป็นกฎเป็นอะไรหรอกแต่เป็น ความละอายมากกว่าเนาะ คือต้องไปตั้งก่อนตีสอง ต้องเอาบาตรเราเนี่ยไปตั้ง ไปตั้งที่หอฉันเนี่ย ถ้าไปไม่ทันเนี่ยจะไม่ได้ฉันข้าวจะไม่กล้าอายเขาอายเพื่อน เห็นไหม บังเอิญบวชใหม่ๆหลวงตาไม่มีนาฬิกาปลุกไง เพื่อนเขามีนาฬิกาปลุกไงเขาก็ปลุกไว้ตีหนึ่งใช่ไหมไอ้เราไม่มีอ่ะ ก็เลยพลาดวันนั้นไปตื่นตีสามตีสี่อย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ฉันข้าวครั้งแรกที่อดข้าวเนี่ย ก็ลองคิดดู ฉันมื้อเดียวยังมาอดอีกแล้วไม่ <laughs> ยังไม่เคยไงมันก็เลยเกิดเรื่องไง ลองลองนะครั้งแรกในชีวิตให้หลวงตารู้เลยว่าการอดข้าวเนี่ยแบบ ไม่ได้กินข้าวเนี่ย มันทรมานมากวันนั้น <laughs> ขาเนี่ยไม่มีแรงจะเดินเลย พอบ่ายๆมาเนี่ย แล้วมันไม่มีน้ำปานะไม่มีกาแฟเหมือนทุกวันนี้นะ ทีนี้จะทำยังไงล่ะมันเหมือนจะเป็นลมอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม ก็เลยนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านมีกาแฟกาแฟสมัยนั้นมันไม่มีทีอินวันหรอกเนาะมันมีกาแฟดำกับน้ำตาล ก็เลยเห็นว่าท่านบวชนานแล้วท่านคงมีลูกศิษย์ก็เลยเดินไป หาท่านเพื่อจะขอกาแฟฉันสักแก้วหนึ่ง เพื่อจะได้ดีขึ้นมันจะเป็นลมแล้ว อยู่ในป่าแล้วนะ ก็ไปกุฏิท่านกุฏิหลังเล็กๆนะ บังเอิญไปเจอ สองสองรูปพระสองรูป อ่ะมีมีเจ้าอ่าอาจารย์นะ ก็เลยไป อาจารย์ครับ ผมขอฉันกาแฟสักแก้วได้ไหมครับบอกได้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 ท่านก็จัดการให้ คือเราไม่ได้ฉันข้าวไง ครั้งแรกที่อดข้าวนะ อยู่ๆพระองค์นั้นก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำมาม่าสูตรวัดป่ากุงให้กินว่างั้น อันนี้มันจะมืดแล้ว <laughs> <laughs> มีด้วยเหรออย่างเงี้ย มาสองสองรูปนะรูปหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเอาเอาไข่จะไปเอาที่ไหนล่ะไข่ ไก่ป่า มันกำลังฟักไข่ <laughs> องค์นั้นก็ไปเอามาองค์นี้ก็ต้มมาม่า เข้าใจไหม พอต้มเสร็จ เรียบร้อยท่านก็เอาสิท่านหลวงตาก็เลยบอกว่าอันนี้เรื่องจริงเลยนะไม่ได้พูดว่าให้ตัวเองดีดูดีนะหลวงตาพูดยังไงรู้ไหมผมยอมตายดีกว่า ผมไม่ฉันหรอกครับ ขอบพระคุณมากเราก็เลยเดินกลับกุฏิเรา เราก็ฉันแต่กาแฟนั่นแหละ วันต่อมา พระองค์ที่อยู่กับอาจารย์องค์นั้นน่ะ กลัว ผมอยู่ป่าช้าเนี่ยเนาะ ก็เลยมาเล่าให้เราฟัง วันนั้นไปฉันมาม่ากับพระองค์นั้นเนี่ย ผมกลัวผมไม่รู้จะทำยังไงผมอยู่ไม่ได้ เห็นไหม คือไปฉันเห็นไหมนี่คือผิดวินัยละ ทำยังไงพอ แนะนำผมหน่อยเพราะว่าท่านก็บวชใหม่กับเราเหมือนกัน ชื่อว่าครูบาวาสนา และแกก็ตัวสูงใหญ่เลยนะ ทีนี้เราก็จะทำยังไงโอ้ยผมก็เพิ่งบวช ท่านบวชก่อนผมได้ซ้ำบวชก่อนเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้พวกเราไปหา ผมจะพาไปหาเจ้าวาด เราก็เลยพาพระวาสนาไปหาอาจารย์ ไปถึงท่านก็ด่าสิ โอ้ด่าใหญ่เลย นะ พระองค์นี้ก็บอกผมสำนึกผิดแล้วครับผมจะไม่ทำอีกผมจะตั้งสัจจะไม่ทำอีกเด็ดขาดอะไรประมาณนั้นท่านก็บอกเออ ด่าโอ้โหนะพระกรรมฐานเนี่ยครูบาอาจารย์ด่ามากเลยนะ ทีนี้พอมาทำวัดเย็น พระก็นั่งอยู่อาจารย์ก็เทศสิทีนี้ เทศเรื่องเนี้ย ชัดใหญ่เลยหันหน้ามาเทศโอ้โห นะ เรื่องของเรื่องเนี่ย พระอาจารย์องค์ที่ว่าต้มมาม่า ก็ว่า ครูบานั้นไปฟ้องเจ้าวาด เขาเสียหายอะไรประมาณนี้ อ่า ก็เลยด่ากันไอ้หน้าหนังตีนไอ้หน้าส้นตีนอย่างเงี้ย หน้าอยู่หน้าศาลาเลย <laughs> แล้วก็ไอ้พระองค์นี้ก็ได้ไม้อย่าตีไง ไปตีกันอยู่ตรงหน้าศาลา แล้วเราก็อยู่ด้วยพอดี เราก็เลยชี้หน้าทั้งสององค์ ไม่ต้องต่อยหรอกต่อยกับผมทั้งสองคนอะไรเงี้ย ชั่วขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ย ตอนนั้นมันบวชใหม่ไง ห้าวอยู่ห้าวอยู่ นั่นแหละเรื่องมันก็เลยเกิดเรื่อง ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ตีกัน แต่ตอนเย็นมาทำวัดเย็นสิ เพราะอาจารย์องค์นั้นตัวเล็กใช่ไหมครูบาวาสนานี่ตัวใหญ่สูง พระองค์นั้นก็ไม่กล้าต่อยเดียวอ่ะ แต่พอดีทำวัดพอดี ทำวัดมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่หมอบ กายานวเจนวจาตัสวาเนี่ย ครูบาวัฒนาก้มลง พระองค์เนี้ยยืนขึ้นกระทืบเลย <laughs> ทืบปึ้ง <laughs> อยู่ตรงตรงทำวัดเลย เอาต่อยกันดิเนี่ยอาจารย์เขาเขาไปห้ามไม่ฟังเราก็เข้าไปไม่ต้องห้ามมันปล่อยมันเราอะ เห็นไหมมันห้าวอ่ะ อาจารย์ก็เลยเรียกเราเข้าไป มึงอะ ดีคนเดียวไปอยู่คนเดียว มึงมาแก้คนอื่นหรือมาแก้ตัวเองเนี่ย อึกเลยเรา อะ ไป นู่นมึงไปอยู่นู่นเลยชี้ไปทางบนเขา เราก็เก็บกดบาตร ใส่ ฮะ เก็บกดเก็บบาตรไปเลย ตามที่ท่านชี้ และก่อนจะไปเราก็สั่งพวกไว้ไง เราจะลงไม่ลงมาฉันข้าวนะจะไปอยู่ถ้ำข้างบน ถ้าเพื่อนมีเวลาสามสี่วันไปดูหน่อยนะถ้าได้ได้กลิ่นเหม็นๆก็ไปบอก เอาไปฝังหน่อยนะว่าเงี้ยเราก็สั่งเพื่อนเลยไป เราก็ไปเราก็ไม่ลงมาฉันข้าวเราก็อดข้าวไงเรื่องของเรื่อง วันหนึ่งสองวัน ตอนนั้นเริ่มชินกับการอดข้าวแล้ว มันใกล้จะออกพรรษาแล้วไง ก็ไปอยู่เราก็นั่งอดข้าวมันผมก็ไม่นอนเนาะ หิวก็นั่งอย่างเดียวอ่า โอ้ยทีนี้พอจิตมันลงรู้ไหม จิตมันลงเชื่อไหมนั่งหลับตานี่ลืมตาขึ้นเป็นวันใหม่ละแค่หลับตาลงแล้วก็ลืมตาขึ้น เกิดความมหัศจรรย์นี่โอ้โหร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหล โอ้ยกูทำไมโง่อย่างนี้เนาะ ฮะทำไมกูเป็นคนชั่วคนเลวขนาดนั้นเนาะบาปกรรมใส่กูเนาะอ่านี่พอมันลงนะพอจิตใจมันเข้าไป นะอยากคานลงมากราบขอเข้ามาครูบาอาจารย์ทุกรูปอยู่ แม้แต่เณรก็จะกล้ากราบแล้วทีเนี้ยเห็นไหม พอจิตใจมันเป็นสมาธิมันเข้าไป อ่า รับรสแห่งความสงบเนี่ยมันลงมากเลยนะ ทีนี้ใครจะแทงกันฆ่ากันก็เรื่องของเขาแล้วทีเนี้ยเห็นไหมพอมันลงมันเกิดปัญญานะพออยากคานลงมาจากถ้ำลงมากราบครูบาอาจารย์เลย อ่าเห็นไหม แล้วอยู่ตรงถ้ำนั้น กลางวันเราก็นั่งสูบยาเมื่อก่อนเป็นยาเส้นนะ กลางวันนะ มีสิ่งไหนไม่รู้เป็นเทวดาหรืออะไรเป็นคนนี่แหละเหาะมาเลยเพราะว่ามันอยู่หน้าผาไงมาถึงบีบคอเลย <laughs> แต่คนนั้นไม่มีเสื้อใส่นะที่มาน่ะ เห็นเลยแหละไม่ได้ไปนั่งไม่ได้ไปหลับเลยนั่งสูบบุหรี่อย่างนี้กลางวันเนี่ย และก็ใส่ ผ้าไอ้จงกระเบนอะผ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่จงกระเบนหรอกไอ้เป็นผ้ามัดเหมือนเตี่ยวอะสีแดงแต่ตัวตัวนี้โอ้โหกล้ามบึกเลยตัวดำ เหาะมาเลยบีบคอเราเลย เราก็เลยบอกปล่อยนะไม่ปล่อยเนี่ยอาตมาตาย ถ้าเราตายเนี่ย ท่านจะรับได้ไหม เราพูดขนาดนั้นเลยนะ เรามาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เขาค่อยปล่อย ปล่อยแล้วเขาก็เหาะออกหน้าผาไปเลย หายไปเลย เรานี่ยิ่งมี อะ ยิ่งมีความจิตมันยิ่งลงไปกว่านั้นอีกโอ้มันมีจริงๆเนาะสิ่งที่เราทำบาปมามันต้องได้รับผลตอนนี้เราเชื่อเรื่องกรรมมากเลยไม่ใช่เรากลัวคนนั้นนะกลัวเรื่องทำบาปทำกรรมโอ้ยเป็นยังไงเนาะทีนี้ไอ้สิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เราเด็กเราไปฆ่าปูฆ่าปลาทำบาปทำกรรมอย่างเงี้ย มันเกิดปัญญามันมีจริงๆเนาะอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าหลวงตาถึงไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้เพราะคนไม่เคยเห็น เขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะตำหนิไงนั่นแหละครูบาอาจารย์ถึงไม่อยากพูดถึงเรื่องพวกนี้แต่คนที่เห็นจริงอ่ะมันมันลบล้างความเห็นตรงนี้ไม่ได้หรอกเข้าใจไหมแล้วอยากให้ไปเห็นเองไงอ่า ฉันเลยไม่ค่อยพูดเรื่องนี้แต่เมื่อกี้ครูบาพูดขึ้นมาก็เลยเล่าให้ฟัง และอยู่ถ้ำนั้นอ่ะปลายพรรษานั้นอัศจรรย์มากนะ เราเลยนั่งทั้งวันเลยทีเนี้ยโอ้กิริยามารยาทเนี่ยเราเราไม่ไม่ชอบคลุมผ้านั่งนะไม่ได้เนี่ยเพราะอยู่ถ้ำไง เราใส่แต่อังสะอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็จะนั่ง นะนั่งแบบเนี้ย ฮะ หลับตาเมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่แว่นนะตายังดีอยู่ <laughs> ฮะ กลางวันนะแล้ววันหนึ่งอ่ะใช่ไหม นั่งอยู่ดีๆเนี่ยประมาณชั่วโมงหรืออะไรก็ไม่รู้นานพอสมควรอ่ะเนาะอ่า ยัวเยี้ยยัวเยี้ยอยู่ใต้อกเรา เราก็นึกว่าอะไรเนาะ มันเกิดปีติหรือเกิดอะไรก็ไม่รู้เห็นยัวเยี้ยยัวเยี้ยอยู่ตรงหน้าอกเราเนี่ยอยู่ใต้อังสะ อ่ะ เราก็เลยทนไม่ได้ ครับ เราก็เลยเหลือบตามองอย่างเงี้ย <laughs> ผึ้ง บินมาเกาะทำรังอยู่ตรงหน้าอกเราเนี่ย ฮะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอาละ เราก็ไม่กล้าขยับไง โอ้เอาละเราก็เลยหลับตาลงเลยอธิษฐานไง อธิษฐานในใจ เอ้า ถ้าเราได้ทำกรรมทำเวรต่อกันไว้ก็จัดการซะ แล้วก็ไปซะ นะต่อยเราก็ได้หรือทำยังไงเราก็ได้ อย่ามารบกวนการทำสมาธิของเราเลยมันจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันอีกมันจะเป็นการผูกเวรต่อกันอีกเอาเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมเราพอเรา ระลึกถึงอธิษฐานในใจอ่ะแค่คิดในใจอ่ะ เชื่อไหมผึ้งนี่บินหนีไปหมดเลย เรานี่นั่งร้องไห้เลย อัศจรรย์ไง อยู่คนเดียวนั่นแหละถ้าคนไม่เคยเจอล่ะพูดยังไงมันก็ไม่ฟังอ่ะมีแต่มันจะบอกอวดอุตริเนี่ยสารพัดแหละเราถึงไม่อยากพูดเรื่องเรื่องนี้พระกรรมฐานเนี่ยครูบาอาจารย์ต้องผ่านพวกนี้มาเยอะแยะมากมาย ผ่านความลึกลับไม่ใช่ลึกลับหรอก ความลึกซึ้งความเห็น ต่างๆนานาต่างองค์ต่างคนไป ท่านถึงได้น้อมใจเชื่อเรื่องกรรมไง เห็นไหมท่านก็เลยไม่อยากเป็นหนี้ ไม่ใช่เป็นหนี้นะหนี้กรรม ท่านอยากชดใช้ท่านอยากให้สดหมดสิ้นของความเป็นหนี้อยากก็คือยอมรับเอาทุกอย่าง มาเอาเลยมากัดคอพระองค์นี้ซะอย่างเงี้ย พระองค์นี้ทำบาปทำกรรมกับใครไว้มาเอาเลยก็นั่งอธิษฐานให้มาเอาเลย ความกลัวมันไม่มีเลยเพราะมันเชื่อเรื่องกรรม เห็นไหม อันตรธานไปเลยความอย่าไปหลบอยู่ในห้องแอร์มึงก็ตาย มันยอมแล้วมันเห็นจริงๆเห็นเรื่องกรรมอ่ะเท่าเม็ดทรายนี่ก็ได้ใช้หนี้กรรมยุติธรรมที่สุดก็คือกรรมหนี้กรรมอ่าเพราะฉะนั้นมันถึงไม่กล้าทำบาปทำกรรมไม่ว่าที่ลับหรือที่แจ้งอ่ะ คนอื่นไม่รู้ แต่หลวงตาไม่มีทางคนอย่าเข้าใจคิดว่าปีนั้นปีสี่สองนะ ที่หลวงตาพูดเนี่ย ไม่มีทางหรอกเล่าเลยไม่มีเลย ภาคของเขียวเนี่ยภาคของเขียว หญ้าใบหนึ่งก็ไม่เด็ด อ่ะสำหรับเรื่องเหยียบมดเหยียบหอยเนี่ยประจำ ตีนแม่นเหลือเกินเดินกลางคืนเนี่ย โอ้ยทุกข์มากเมื่อก่อน <laughs> เอาแล้ว อย่าไปว่าแต่มดเลยครูเนี่ยกิ้งกือเนี่ยโอ้ มีครั้งหนึ่งเหยียบขับเหยียบข้างคก ลงจากเขาดังอ้วกเลยเอ้านึกว่าหิน เห็นมันหงายท้อง อยู่เงี้ยเอาแล้วกูบาปอีกแล้ว พอไปเขี่ยมันขึ้นมันก็กระโดดได้อยู่เดินได้อยู่เออสบายใจหน่อย สองสามวันเดินผ่านมาได้กินเหม็นไปดูขึ้นอืดแล้ว เอาอีกแล้วกูเห็นไหมมันคือสัญญา อ่า ทีนี้ถ้าเรายอมรับ อ่ามาเอาเลย อ่ายอมรับเลย และเราจะไม่ทำอีก เราจะระมัดระวังเราจะสำรวมจิตสำรวมใจของเราต่อไป มันเป็นอย่างนั้น นะ พระภิกษุที่บวชในพระธรรมวินัยนี้หวังความเจริญในมรรคในผล มา เห็นไหม ต้องมีความละอายแก่ใจมีความเกรงกลัวต่อบาปนั่นคือแม่บทของศีล ถ้ามีความ มีหิริโอตตัปปะยังไงก็ศีลบริสุทธิ์ ฮะเพราะยังศีลบริสุทธิ์เข้าไปมันจะเป็นสมาธิจิตก็จะมีกำลัง กำลังใจกำลังจิต ฮะเห็นไหม ต่อสู้กับ ใจตัวเอง นะ อ่าเห็นไหม มันก็จะชำระค่อยๆชำระล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ เห็นไหม ในที่สุดก็เข้าไปสู่ศีล เข้าไปสู่ธรรมได้ จิตก็จะเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาได้ ก็จะยังไปสู่ศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม ไม่ได้ไปสู้กับใครหรอกสู้กับใจตัวเองเพราะกิเลสอยู่ในใจไง ฮะ มรรคผลนิพพานก็อยู่ในใจเนี่ย ฮะ สำเร็จด้วยใจไหม ฮะ มโนมายาฮะ นี่ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ได้อาศัยศีลไม่อาศัยความดีความงามมันก็จะไม่มีกำลังต่อสู้กับฝ่ายอกุศลได้ เพราะฉะนั้น ธรรมะมันถึงมีหลายขั้น ตอนปฏิบัตินี้ใหม่ๆนี้ ต้อง แน่นอน อ่ะ เหมือนกับพูดถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องมรรคแปดหรือ สัมมาวาจาสัมมามันเป็นขั้นแรก เป็นมรรคแปดเนี่ย เป็นขั้นของนักปฏิบัติไป เหมือนอุปชาสอนเราเกสาโลมาในกรรมฐานห้าเห็นไหม แต่สอนขั้นท่ามกลางกลางกลางไปท่านบอกอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเห็นไหม แต่ขั้นสุดท้ายอุปชาจะบอกศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่เหรอ นั่นแหละคือมรรค มรรคของพระอริยเจ้าคือศีลสมาธิปัญญา มีมรรคเดียว มรรครวมเป็นหนึ่ง นะ จำไว้ มรรคใจ ศีลสมาธิปัญญากับใจเป็นอันเดียวกันเรียกว่ารวมกันเป็นหนึ่งเป็นเอกตาเป็นสัจจะเป็นอันเดียว ฮะ เห็นไหม ตอนแรกก็ต้องอาศัย เข้าใจไหมอาศัยเรือก่อนจะข้ามน้ำฮะ พอข้ามน้ำแล้วก็ไม่ต้องไปทำลายเรือไม่ต้องแบกเรือไปด้วยจริงไหมล่ะแต่ เห็นไหมมันมีแต่ นะ ต้องอาศัย นะ พระธรรมวินัยนี้ เห็นไหม คนก็หลายคนก็บอกว่าเราพูดไม่เพราะแต่เราว่าเราพูดเพราะนะ ฮะ พระอะไรนะพระปรินิมัชชะสมัยก่อนเนี่ยด่าไอ้ถอยอีถอยอะ สมัยนี้ก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่แหละ นะ สมัยพระพุทธเจ้าเห็นไหมก็มีอยู่ด้วยนิสัยทีเนี้ยยังนิสัยเดิมอยู่ เห็นไหมแต่ตอนแรกต้องฝึกนิสัยของศีลของธรรมก่อน อย่างหลวงตาว่าหลวงตาพูดเพราะนะ เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ หลวงตาเป็นคนที่พูดเพราะนะ เป็นโยมก็พูดเพราะ ขนาดพูดกับลูกยังว่าคุณว่าฉันเลย ครอบครัวหลวงตาเนี่ย แต่พอมาบวชใหม่ๆฝึกไปฝึกมากับมีสันดานพูดแต่หลวงตาว่าอย่างนี้เราพูดดีที่สุด มันเป็นสันดานดิบไงมันไม่มีมัญญาไง เพราะฉะนั้น หลวงตาจะดีหรือไม่ดีไม่สำคัญแต่พวกเธอเนี่ยต้องมีศีลมีธรรมต้องดีต้องเจริญฮะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากถือว่าหลวงตาเป็นตาบอดถือตะเกียงส่องแสงสว่างให้พวกนักปฏิบัติพวกเธอก็แล้วกัน ฮะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะ อ่าเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้า ยี่สิบ พรุ่งนี้ก็เข้าพรรษา ที่ยี่สิบเอ็ด หลวงตาก็พยายามจะออกมาตีสี่เพื่อมา พูดให้ฟังพูดพูดถึงเรื่องชีวิตตอนหลวงตาบวชใหม่ๆเพื่อเป็น แรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจ ผู้รู้ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละกับผู้หลง บัณฑิตกับคนพาลมันก็อยู่ในใจเรานี่แหละ เหมือนนิทานปู่สอนหลานที่หลวงตาเคยเล่าในตัวของเราเนี่ยมีสัตว์สองชนิดต่อสู้กันอยู่ คือตัวหนึ่งชื่อว่าอกุศลตัวหนึ่งชื่อว่ากุศล อะ หลานก็เลยถามปู่ว่าและไหนชนะละปู่ ปู่ก็ตอบหลานว่าตัวที่เราให้อาหารมันเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครขึ้นอยู่ที่เราเองตัวของเราเองนะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ นะ เข้าไปสู่มรรคสู่ผลนะ ปฏิบัติ อ่า อย่างนำเอาธรรมวินัยเอาศีลนะ อ่าของที่พระพุทธเจ้ามอบให้พวกเรามีแต่สมบัติอันเลิศ นะ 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 อย่าพากันละทิ้งทำลาย นะทำลายเขาเหมือนทำลายตัวของพวกเราเองกรรมใครกรรมมัน นะต้องตั้งอกตั้งใจเนาะทำความเพียรเนาะสาธุการแค่นี้ก่อนสาธุ